ซึ่ง ถ้าเราพูดถึงการชนเมื่อกี้เราบอกแล้วมีทั้งการชนแบบยืดหยุ่นและไม่ยืดหยุ่นใช่ไหม ซึ่งชนแบบไม่ยืดหยุ่นมวลของวัตถุก็อาจจะตามกันไปครับ แต่หลักที่สำคัญเลยเราใช้หลักสองหลักครับคือหลักอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงเส้นและก็ หลักอนุรักษ์พลังงาน มันมาจากซิกมา E สองเท่ากับซิกมา E หนึ่งใช่ไหมครับแต่เนื่องจากระบบอยู่ในพื้นราบเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่พลังงานจลน์ที่มันอนุรักษ์ไว้ครับ ถ้าเป็นกรณีที่ชนแบบยืดหยุ่นนะ ถ้าเป็นชนแบบยืดหยุ่นหมายความว่าพลังงานรวมเนี่ยมันเท่าเดิมใช่ไหมครับพลังงานจลน์รวมของเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับก่อนชนกับเหตุการณ์ที่สองหลังชนมันเท่ากันครับ ทำให้เราสามารถ สร้างชุดความสัมพันธ์ชุดหนึ่งออกมาได้ลองดูในส่วนของการพิสูจน์อันนี้กันนะครับ อาจจะไปเร็วนิดนึงสามารถลองไปไล่ดูได้นะสมมติว่าถ้าเรามองว่าระบบที่หนึ่งนะครับนี่คือ ซิกมา P สองนะแล้วก็ซิกมา P หนึ่งนะครับ U ให้แทนสัญลักษณ์ของเหตุการณ์ก่อนหน้า V คือสัญลักษณ์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากชนแล้วนะครับอันนี้ ก่อนชน ครับอันนี้หลังชน นะครับเป็นแบบนี้นะซึ่งจะเห็นว่าไอตัวก่อนชนเนี่ยครับก็มี เอ็ม หนึ่ง ยู ใช่ไหมครับนี่เป็นแบบเวกเตอร์นะแล้วก็ เอ็ม สอง ยู สอง นะครับ แล้วก็พอชนปั๊บ ก็เกิดเหตุการณ์ที่สองขึ้นนะครับมวลสองอันอาจจะแยกย้ายกันไปตามกันแล้วแต่ว่า condition เป็นอย่างไรนะครับก็จะเห็นว่ามีมวล เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง เห็นไหมแล้วก็ เอ็ม สอง วี สอง ครับผมอันนี้ นะครับ ซึ่งทำการจัดรูปมันนิดหนึ่งครับสมมติถ้าเราพิจารณาเป็นหนึ่งมิติใช่ไหมเราก็อาจจะละ เครื่องหมายหมวกของเวกเตอร์ออกไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเรามองแค่ในหนึ่งมิติ ในตัวอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วทำการจัดรูปมันครับเราให้มวล M อยู่ฝั่งเดียวกันนี่ มวล เอ็ม สอง อยู่ฝั่งเดียวกันลองไปไล่จัดรูปดูนะครับแล้วมันก็จะได้เทอมเป็น เอ็ม หนึ่ง คูณกับ วี หนึ่ง ลบ ยู หนึ่ง นะครับเท่ากับ เอ็ม สอง ยู สอง ลบ วี สอง แบบนี้นะครับอันนี้คือสมการที่หนึ่งที่เรามี ซึ่งเราใช้หลักของการอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงเส้นมาพิจารณานะครับว่าซิกมา P ก่อนนะครับเท่าซิกมา P หลัง ย้ำนะครับว่านี่คือในหนึ่งมิตินะเพราะในหนึ่งมิติเครื่องหมายบวกลบเดี๋ยวเราต้องพิจารณานะครับแต่ตอนนี้เราเอาตัวนี้เข้ามาใส่ ต่อมาครับ พอเป็นในลักษณะของพลังงานจลน์ เมื่อกี้โมเมนตัมเรามองแบบเวกเตอร์นะครับ แต่พอเป็นพลังงานเนี่ยเรามองแบบสเกลาร์ นะเพราะฉะนั้นในส่วนแรกตัวเนี้ย พวก วี ยู ทั้งหลายอย่าลืมคิดเครื่องหมายบวกลบนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ อันนี้สำคัญนะครับ แต่เนื่องจากพอในส่วนของพลังงานจลน์เนี่ยครับที่เราพิจารณา นะพลังงานจลน์คือ เราเอาความเร็วมา square ทั้งหมดเลยครับ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองเพราะว่า K มันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองหรือ เอ็ม ยู กำลังสองใช่ไหมครับ อันนี้ก็ยังเป็น ของ ลบนี่ก่อนละกันนะ นี่ก็ยังเป็นของในระบบ ก่อนครับซึ่งระบบก่อนถ้าเป็นชนแบบยืดหยุ่นคือซิกมา e หนึ่งนะครับหลังก็คือซิกมา e สอง ซึ่ง e ตอนนี้ไม่มี mg เข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยเป็น k ครับ นี่ k หนึ่ง แล้วก็ k สอง แบบนี้นะครับแล้วทำการเหมือนเดิมครับย้ายข้างจัดรูป เพราะว่าอะไรทำไมเราถึงทำแบบนี้รู้ไหม มันจะทำให้เราคำนวณได้เร็วขึ้นครับเพราะว่าถ้าเราเห็นว่ามันเป็นการชนแบบยืดหยุ่นในหนึ่งมิติ เราไม่ต้องมานั่งคำนวณพลังงานรวมทั้งหมดครับ เราสามารถลดเทอมลดภาระในการคำนวณออกมาได้ ซึ่งท้ายที่สุดเราจะเห็นว่าพอแยกมวล เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ใช่ไหมครับเทอมข้างในจะเห็นเป็น วี หนึ่ง กำลังสองลบ ยู หนึ่ง กำลังสองเพราะว่าทำการย้าย ยู หนึ่ง มาฝั่งนี้ก็เลยเป็นลบใช่ไหมครับแล้วฝั่งนี้ก็ย้าย วี สอง มาก็เลยเป็นลบ นะครับแล้วจาก a กำลังสองลบ b กำลังสองใช่ไหมหลักพีชคณิตเราเรียนมาแล้วก็คือ a ลบ b คูณกับ a บวก b นะครับเราเลยได้เทอมข้างล่างนี้มานะซึ่งเทอมข้างล่างเนี่ยครับ คือสมการที่สองของเรามีหน้าตาคล้ายๆกับสมการที่หนึ่งเห็นไหมเห็น factor ไหม นะครับมี เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ลบ ยู หนึ่ง มี เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ลบ ยู หนึ่ง นะครับมี เอ็ม สอง ยู สอง ลบ วี สอง ยู สอง ลบ วี สอง นี้เพราะฉะนั้นถ้าเอาสมการที่หนึ่งครับ เอาสมการที่หนึ่งมาหารกับสมการที่สองในกรณีที่เป็นการชนแบบยืดหยุ่นในหนึ่งมิติเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราทำการลดรูปเวกเตอร์ตรงนี้แล้วก็ใส่แค่ขนาดอย่างเดียว นะ แล้วก็เครื่องหมายบวกลบเข้ามาพิจารณา ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นในเคสแบบนี้นะครับ ถ้าพิจารณาในหนึ่งมิตินะแล้วต้องพิจารณาเครื่องหมายบวกลบด้วยนะครับเอามาทำการตัดกันเราจะเหลือเทอม นี้ครับ เราจะมีสมการที่เป็นความสัมพันธ์ของ โมเมนตัมเชิงเส้นและสมการของความเร็วก็คือ วี หนึ่ง บวก ยู หนึ่ง เท่ากับ วี สอง บวก ยู สอง ครับ ความหมายคือ V ลับนะครับ ที่มันเกิดขึ้นเนาะระหว่างหนึ่งกับสองตัวนี้ นะครับ มันเท่ากันครับหรือจะเขียนอีกรูปหนึ่งก็ได้นะถ้าเผื่อมองในรูปแบบนี้แล้ว เออไม่แน่ใจว่าจะเขียนยังไงนะครับเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของอ่า วี หนึ่ง ลบ วี สอง เท่ากับ ลบของ มองฝั่งนี้นะครับย้าย u มาใช่ไหมครับก็เป็น u หนึ่งลบ u สอง ก็ได้ครับ นี่เขียนแบบนี้ก็ได้ นะ ถ้าแบบนี้ก็หมายความว่า ความแตกต่างของความเร็วของสองวัตถุครับ อ่าของของสองเหตุการณ์ นะ อ่าของ โทษครับของสองวัตถุครับวัตถุที่หนึ่งกับวัตถุที่สอง นะครับแล้วก็อันนี้คือหลังใช่ไหม อันนี้คือก่อนชน อันนี้หลังชนนะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างของวัตถุสองวัตถุ หลังชนเท่ากับลบของความแตกต่างของวัตถุสองวัตถุก่อนชน นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะมองความสัมพันธ์อันนี้ในรูปแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของเรา นะเพราะฉะนั้นเราจะมีสมการที่เอาไว้ใช้แก้โจทย์ปัญหาได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำงานในการคำนวณหรือประมาณค่านั้นๆได้ง่ายขึ้นครับ แล้วนอกจากกรณีที่ชนแบบยืดหยุ่น ไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ มีการชนแล้ว เกิดขึ้น แบบในกรณีของการชนแบบยืดหยุ่นเหมือนกันครับการชน แบบยืดหยุ่น นะ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือครับระบบนี้เป็นระบบที่มีการอนุรักษ์โมเมนตัม นะครับ ถ้าเผื่อใครไม่ชอบให้เขียนแบบนี้ก็เขียนเป็น delta P เท่ากับศูนย์ก็ได้นะครับคือหลักการเดียวกัน นะแล้วก็พลังงานรวมนะครับซิกมา E หนึ่ง เท่ากับซิกมา E สอง นะครับหรือว่าพลังงานไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ได้ครับเขียนได้เหมือนกันเลย นะซึ่งระบบนี้เป็นแบบนี้นะครับในเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับอาจจะมี ยู หนึ่ง นะครับ ยู สอง เกิดขึ้นใช่ไหมอันนี้มวล เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ แล้วก็พอชนแล้วอาจจะแยกย้ายอันนี้ชนเกิดขึ้นปั๊บก็เกิดเหตุการณ์ที่สองขึ้นมานะครับอาจจะเป็น วี หนึ่ง ของมวล เอ็ม หนึ่ง นะครับแล้วก็มี วี สอง ของมวล เอ็ม สอง แบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาจากหลักอนุรักษ์พลังงานนะ ซิกมา พี สอง แบบนี้นะครับแล้วก็ สมการที่หนึ่งของเราใช่ไหมและสมการที่สองจากเมื่อกี้ที่บอกไปครับคือความแตกต่างของความเร็วต้นของวัตถุที่หนึ่งกับสองเท่ากับลบความแตกต่างของความเร็วปลาย ของวัตถุที่หนึ่งกับวัตถุที่สอง นะครับเพราะฉะนั้นสองสมการนี้นี่เราสามารถเอามาใช้หาความสัมพันธ์ของความเร็วใดๆได้ครับ เราสามารถหาความเร็วปลาย จากความสัมพันธ์ของความเร็วต้นของสององค์ประกอบได้ โอเคไหมซึ่งหลักๆนะครับเราก็จะเอาความสัมพันธ์จากสมการที่สองมาจัดรูป นะ สมการ ที่สองนะครับสมการ ที่สองนะครับเราต้องการหา วี หนึ่ง นะครับเราต้องการหา วี สอง เราก็เอาค่าทั้งหลายครับเอาเข้ามาแทน เพราะว่ารูปแบบความสัมพันธ์ของ ยู สอง ใช่ไหมเราก็พิจารณาได้จากด้านบน นะครับ อย่างอย่างเช่นสมมุติว่าเราเอาทุกคำที่หนึ่งใช่ไหมครับก็คือ วี หนึ่ง เท่ากับก้อนนี้มานะ นะ นะครับแล้วเรามีด้านบนอยู่อันนี้คือก้อนของ วี หนึ่ง เห็นไหมครับเราเอานี้เข้ามาแทนในก้อนนี้แค่นั้นเองครับ เอาสอง แทน ในหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการจัดรูปมันลงมาครับ เหมือนกันครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือเอาสองนะครับแทน แทน ในหนึ่งนะครับ ซึ่งก็หาเทอม วี สอง เทอม วี สอง คือเทอมนี้นะครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ ก็คือจับแทนเข้าไปใน วี สอง เทอมนี้ นะครับ แค่นั้นเอง แล้วเราก็กระจายนะครับแล้วก็ทำการจัดรูปมันลงมา ผลท้ายที่สุดครับเราจะได้ความสัมพันธ์ของ วี สอง ในเทอมของ ยู หนึ่ง แล้วก็ ยู สอง เห็นไหมครับความเร็วต้น นะครับของ มวลทั้งสองในระบบเนี่ยนะครับสัมพันธ์กับความเร็วปลายครับ ทำนองเดียวกันครับความเร็วต้นอันนี้ ของมวลทั้งสอง ก็สัมพันธ์กับความเร็วปลาย ของมวลอีกก้อนหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้คือความเร็วปลายนะครับความเร็วปลาย ของ มวล เอ็ม สอง นะครับอันนี้คือความเร็วปลาย ของมวล เอ็ม หนึ่ง ครับนั่นเอง นี่คือลักษณะของ สูตรหรือการพิสูจน์นะครับ ครับผมมาดูโจทย์อันนี้กันนะครับ คราวนี้เนี่ยครับเป็นระบบใน หนึ่งมิตินะในระบบในหนึ่งมิติครับ แล้วชนกันแบบยืดหยุ่นนี่ นะครับ ชนแบบ ยอๆยืดหยุ่นนะครับ แล้วเรารู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไอ้มวลที่หนึ่งมีความเร็วต้น ยู หนึ่ง ใช่ไหมครับมวลที่สองมีความเร็วต้น ยู สอง นะครับ เป็นสามและสองเมตรดังนี้ใช่ไหมนี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ เคลื่อนเข้ามาชนกันเห็นไหมพอชนกันเสร็จปั๊บเกิดเหตุการณ์ที่สองขึ้นนะครับก็คือ มวลสองก้อนนี้ นะครับ มวล เอ็ม หนึ่ง แล้วก็มวล เอ็ม สอง ก็เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วปลาย วี หนึ่ง กับ วี สอง ครับ อันนี้เราไม่รู้ไปทางไหนยังไงนะครับ เรากำหนดคร่าวๆไว้ก่อนเนาะ ให้ทางขวาเป็นบวก x แล้วกันนะครับ ถ้าเคลื่อนที่ไปทางขวาให้ถือว่าเป็นบวก เคลื่อนที่ไปทางซ้ายให้ถือว่าเป็นลบ โจทย์ต้องการหาความเร็วครับ ความเร็วหลังการชนนะ ถ้าใครจำสูตรได้จริงๆใช้สูตรได้เลยนะครับ แต่ถ้าสูตรมันดูสับสนแล้วงงแล้วจะเอาไปประยุกต์ใช้ยากเนี่ย ผมให้หลักในการเอาไปใช้ดีกว่านะ ซึ่งให้ใช้สองหลักครับ หลักที่หนึ่งก็คือใช้หลักอนุรักษ์โมเมนตัมใช่ไหม ซิกมา p รวมเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ เท่ากับซิกมา p รวมของเหตุการณ์ที่สอง คิดแบบเวกเตอร์นะครับ โอเคไหม ต้องคิดแบบเวกเตอร์นะครับ แล้วอันที่สองนะครับ อันที่สองก็มาจากหลักอนุรักษ์พลังงานใช่ไหม เค หนึ่ง นะครับ เท่ากับซิกมา เค สอง ซึ่งเราสามารถทำการลดรูปและจัดรูปได้ใช่ไหม มันก็อยู่ในหัวข้อของเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ ทำให้เรารู้ว่าความต่างของความเร็วเนาะ ก็คือความเร็วต้นหนึ่งลบความเร็วต้นสอง ของมวลที่หนึ่งกับมวลที่สองนะครับ กับลบของความต่างของความเร็วปลายของมวลที่หนึ่งกับมวลที่สองครับ วี หนึ่ง ลบ วี สอง นี่เราใช้สองความสัมพันธ์นี้ครับ มาเพื่อหา วี หนึ่ง และ วี สอง ได้เลย มาดูอันแรกก่อนนะครับ ถ้าจะใช้ซิกมา พี หนึ่ง เท่ากับซิกมา พี สอง นะ ซึ่งในซิกมา พี หนึ่ง นะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ ดูในระบบนี้นะ ก็มี เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง นะครับ บวก เอ็ม สอง ยู สอง นี่คือซิกมา พี หนึ่ง นะครับ ในนี้ อันนี้หาซิกมา พี หนึ่ง ได้นะ พอมาดูระบบที่สองครับ จะหาซิกมา พี สอง เหมือนกัน ก็มี เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ แล้วก็บวกกับ เอ็ม สอง วี สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์นี้ครับ เราจะเริ่มแทนค่าเลยก็ได้นะ เพื่อจะให้เห็นเงื่อนไขนะครับ ที่เราจะมาใช้ต่อในสมการที่สองนะ เพราะฉะนั้นถ้าแทนค่าครับ เอ็ม หนึ่ง คือ สี่ กิโลกรัม ยู หนึ่ง คือ สาม เมตรต่อวินาทีนะครับ และบวก เพราะมันไปทิศเดียวกันใช่ไหมให้ทางขวาเป็นบวกนะครับ เอ็ม สอง คือ หก กิโลกรัม ยู สอง คือ สอง นะครับ สอง นะครับ เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ครับ สี่ กิโลกรัม วี หนึ่ง นะครับ บวก เอ็ม สอง คือ หก กิโลกรัม วี สอง เห็นไหมครับ <coughs> เราจะได้สมการ สอง ตัวแปรมาครับ เพราะฉะนั้นจัดรูปนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ วี หนึ่ง ใช่ไหม สี่ วี หนึ่ง บวก หก วี สอง นะครับ เท่ากับอันนี้ สิบสอง นะครับ สิบสอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ ครับ นี่คือสมการที่หนึ่ง จะหารมากกว่านี้ก็ได้นะแต่นะ ติดไว้แบบนี้ก่อนก็ได้ครับ สมการที่หนึ่งนะ แล้วต่อมาครับ เรามาใช้ความสัมพันธ์ของสมการที่สองกัน ก็คือใช้ความสัมพันธ์ของ u หนึ่ง ลบ u สอง นะครับ เท่ากับลบ v หนึ่ง ลบ v สอง นะ ซึ่งก็มาจาก ซิกมา k หนึ่ง นะครับ เท่ากับซิกมา k สอง ใช่ไหม ที่ทำการพิสูจน์ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาค่ามาแทนเลยครับ u หนึ่ง รู้ไหม u หนึ่ง คือสามครับ ลบ u สอง คือสองครับ เท่ากับลบของ v หนึ่ง ลบ v สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ของ v หนึ่ง ลบ v สอง เท่ากับลบหนึ่งนะครับ นี่เป็นสมการที่สองนะ มีสองตัวแปรครับ มีสองตัวแปร สองสมการ ใช้สองสมการนี้มาหาความสัมพันธ์ได้ อันนี้เราก็จะพบว่าความสัมพันธ์ของ v หนึ่ง เท่ากับ v สอง ลบหนึ่ง ใช่ไหม เอา v หนึ่ง เข้ามาแทนตรงนี้นะครับ มันจะได้ สี่ v สอง ลบหนึ่ง บวก หก v สอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ <coughs> อันนี้ตัดหน่อยก็ได้ครับเร็วๆ ไม่รู้ทำให้เร็วขึ้นหรือเปล่าเนาะ อ่ะ ได้เป็น อันนี้จะเห็น สอง วี สอง ใช่ไหมครับ บวก สาม วี สอง ก็เป็น ห้า วี สอง ใช่ไหมครับ นี่นะ อันนี้ลบสองกระจายใหม่นะครับ ย้ายมาฝั่งนี้เป็นบวกนั้นเท่ากับ สิบสี่ ครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ วี สอง เท่ากับ สิบสี่ ส่วนห้า นะครับ สิบสี่ ส่วนห้า ในหน่วยของเมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นเราจะหา วี หนึ่ง ได้ออกมาครับ ก็คือ วี สอง ลบหนึ่ง ใช่ไหม ถ้าจะหา วี หนึ่ง นะครับ เมื่อกี้เราหา วี สอง ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือ สิบสี่ ส่วนห้า ลบหนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น เก้า ส่วนห้า เมตรต่อวินาทีครับ นี่คือเราจะสามารถหา วี สอง และ วี หนึ่ง ได้ เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้เลยนะครับ เหมือน วี หนึ่ง ของเรานะครับ ก็ได้หนึ่งนะครับ วี หนึ่ง ของเราก็คือ สิบสี่ส่วนห้าครับ แล้วก็อ่ะโทษครับ วี สอง เกือบละเกือบละ วี สอง ของเรานะครับ ก็คือ สิบสี่ส่วนห้า หรือว่า สองจุดแปด นั่นเองนะครับ ซึ่ง วี หนึ่ง ก็คือ เก้าส่วนห้า ใช่ไหมครับ ก็คือประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับนะ